สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อกับแม่น้องไอซ์สาวลาว มื้อนี้แม่น้องไอซ์กับพ่อน้องไอซ์ก็สิพากันไปงานอีกเลยพี่น้อง งานดอง งานดองบ้านแก่งโคนนี่ มาทางบันดูทางเข้าบ้านอีสานก็
แกงบวช
แก่งหวดมากับพ่อน้องไอซ์พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันป้า
ไปดองกันนะพี่น้อง
เด็กน้อยน้องแพรน้องมี่ไปอยู่นำเอื้อยเด้เนาะอยู่ในบ้านพี่น้อง พ่อกับแม่ก็สิกำลังสิไปนี่แหละ เขามาทางบันดูพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยข้ามครัวบันบันอันนั้นบ่
เป็นโคตร
แก่งโคนไปทางแก่งโคนพี่น้อง มื้อนี้อากาศบ่อันนั้นแดดเนาะพี่น้อง นี่ทางบ้านแก่งบัวพี่น้องทางเข้าบ้านแก่งบัว ก็เป็นทางดีนะพี่น้อง ดีกว่าคอนกรีตอย่างดี ทางเข้าบ้าน ทางพี่น้อง เราข้ามครัวอันนั้นไป ไปแก่งโคนเนาะพี่น้องครัว ทางเขาดีทางบ้าน เขาทางมันดู มีเขาจะทางพี่น้อง ใกล้ฮอดท่าวันนี้
ไอ้เดี๋ยวยัง ไอ้เจอ
มา
ไหนมันเห็น
เขาสิมาเฮ็ดอีกต่อ
อันนี้ผมขอเอาหินมาใส่นี้
ทางบ้านเขาจะเลิกเนาะ เขาได้เฮ็ดเรื่อยในบ้าน
เอาเห็นมั้ย
ของน้ำนาแสงเนาะ ผิดยางดังพี่น้องเอ้ยแอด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 ถึงกระจักนี่ฮะ เออ ไปหอหอดท่าครัวอันนั้น แกงโคนะพวก
ต้องขามอยู่บ่เนี่ย
จะมาสั้นนะจ๊ะค่ะเออนะผู้
ตามได้อยู่ ตามได้อยู่บ่
เพราะข่อยสิลงย่างก่อนสักพักข่อยย้านผู้ ผู้พี่น้องเอ้ย ไปลงไปสถายอยู่ บ่บ่หันสีมันสั้นได้ผู้ มันคือจูเดี๋ยวไว้แท้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยผู้
อยู่กันได้หรอ
เข่งโดดแทงบ่ดี
มันต่ำ
เข่งเข่งเบรกอยู่เลยพี่น้อง สิขามเพราะว่าเก่งเบรกกับบ่หันขามคือกันนะข้อยก็ได้ ขัวหวานเก่งโคตรพี่น้อง โอ้ อยู่เนาะ
เขาจะต่ำ
น้ำมากขึ้นก็ได้มากแม่น ขัวหวานเก่งโคตรเมืองอันนั้น แขวงเซโดน แขวงสารวัตรเนาะ แม่น้องไอ้บ่หาน ขี่มันสั่นได้พี่น้องโอ้โห เราเห็ดข่อยได้ <laughs> ค่ะพี่น้อง ใจครัวอันนั้นแกงโคอันนี้พี่น้องเด้อ ทางเมืองสารวัตรแกงแกงสารวัตร เป็นจูล่ะเนาะ อ่าพี่น้องเขาเบิ่งทางเขากัน เคยมากและครั้งแรกได้พี่น้องเลย ครั้งแรกได้มากกลัว ทางเก่งโคตรเคยมาจังซี่ กว้างก็ท่าอันนั้นเนาะ กว้างก็บ้านเขาอีกเนาะ บอกขัว
กัน
ทางยากคนขี่ก็พี่น้อง ต้องคอยลงเฮ้ย ส่วนเนิ่นก็พอเนิ่นพี่น้องเฮ้ยเพิ่น
อ๋อ ว่าจะได้แต่กลัววัดเจ้าฮะ
โอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อได้นี่ลองมาเบิ่ง
อันตรายจะกลัว
เพิ่นเอาเท่าไรเก็บ
มันจะไปน้ำหนักโน่น ที่ชอบนะ
สิได้มากเลยเนาะ
อร่อยพวกคนเยอะ อีโป๊กมันก็ไป
ข้าว
กูเลย
มาหอดแล้วกินข้าว
ได้ละ เออไปบ้านกูเลย
อืม
บ้านไหนโอ้ไปได้ฟังเลย เปิดอยู่บนเนาะ เออแล้วมันใหญ่อยู่บนใหญ่อยู่บน ไปบ้านด้วยเลย ดีแล้วมีคนหาเงิน ไปแล้วบ้านเนาะ มันมาดูรอบอย่างนี้
เบียร์
โอ้ยมีเพลงเอาเลยเลยถูกกัน
ตะดองก็คือเมื่อวานพี่น้อง นี่
สวัสดีเพื่อนพี่น้อง
เห็นจะไร
สบายดีพี่น้อง
อ๋อมาแต่เด่น แม่มาแต่ดองเอาไปฝากไว้ ที่เมื่อบ้านให้เอื้อยอยู่เฮือน ไอ้ปิดตู้แล้ว หรือว่ากินหนึ่งเฮ็ดพี่น้อง กินหนึ่งเฮ็ดพุ่น เต็มรถคือเก่า สิเอาสมุนไพรไป ให้ลูกค้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเต็มรถคือเก่าพี่น้อง มาหอแต่พี่น้องโอ้หนึ่งเฮ็ดพู
หอย
หนึ่งเฮ็ด ปิ่งหนู พุ่น ปิ่งหนู
มันอะไรจะ
มัน มาเด้อมาเด้อ
หอย
ถูพากันกินหอย
หอยบ่หอย
แม่ซีไปหาต่ออีกเลยพี่น้องกินบ่ทันได้กินเพิ่นไปหาเลย
อืมกินหอย
ฝากไทยนาร้านมากินก่อนนะเด้อ
โอ้ยลูกแค่ไปนับถึงตัวเงาบอกว่าใครเนาะใครบอกยังใคร
อืมมาหอด
มาเป็นเรื่องอะไรบอกงูมาก
มาตีมากินตี กินอิ่มบ่
กินมันประเภทแน่แล้วก็กินนี่แม่แล้วก็กินอิ่มเลย
กินอิ่มแบบ อิ่มแบบสบายดีพี่น้องเป็นมาด่าคือกินน้ำด่ากิน
อิ่ม
มาแต่
น้ำดังคือ
แต่งานดองมากิน
หนึ่งเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ด มาเด้อพอหนูเด้อ เด้อมากินหนึ่งเฮ็ดเด้อไปกินมากินจีนจ้องซ้ำค่ำ
ย่องแค่ย่องย่อง
เคยกินมาเป็นเห็ดหอย
ไม่ติดตาม
กินข้าวกินข้าวพี่น้อง ผู้หนึ่งเฮ็ดคาเฮ็ดดินเฮ็ดปวกก็มีเห็นเด้ เจ้าของไปหาอีกแล้ว อืมแซ่บแซ่บ
ใช่ไม่ตักว่าเลยแหละนี่แหละ
เด้อพี่น้องเด้อมากินหนึ่งเฮ็ดเด้อเฮ็ดถ่านเฮ็ดดิน
เอามาความงะ ความงะ ตัวก็คือพอยังจูมอยู่
เฮ็ดปวกก็มี มันเอาเฮ็ดนี่ ไปดองกับ ไปซื่อๆ กินข้าวสองคำครับ มาที่ซับแพร่กินหมอ
กินโลด
อืมปีกหนูพี่น้องเลยโอ้
บ่หยาบไม่หนูเอง
มันมัน
คือค่อยๆ
ค่ะ พี่ค่ะ
อืม
อืม คือปีกไก่เนี่ย
อืมเข้าใจพักเครื่องหัวคือไข่ให้ตำไข่ใส่
เช้ากินปีกหนูเด้อ
โอ้ย เอาวิ่งวัดวิ่งวิ่งวิ่งคอยเอาไป
ไม่
กินปิ้งงูแล้วพี่น้อง
เลาะขายเมื่อเจ้าขี้โจของเจ้า
ปิ้งวันนี้
เออ เฮ้ยกูเอาเอาเด็กแมวเมื่อกู
ก็ปิ้งไก่พี่น้อง
มีใครมากินน้ำ
สิบลก
น้ำยัง
กูบลกทรมานกูสิลวกมันหอดเอาโอ้ กูสิลอกหนังเอาไว้ให้ลอกคือข้าวเดียวสี่โต บ้านนี่เจ็ดโตลกหมดห่วย
แกงหยอดบักพร้าวพี่น้องสั่งก็แกงมาใหม่ค่ะ
เรื่องว่ายังดี
บ้าน อืม อาหารมันเนาะไม่เคยแซ่บ
เอายังสบเต็มจีบอยู่ หึ ก็หนึ่งแล้วสบเต็มจีบอยู่เขา
อืม
โอ้ยิงนู
กินรู้แมวก็ประจัดจอน ถือเอา
ไม่ว่ามันจ้ะ
มันมันยากหรอก
กินปิ่งหนู เคยกินบ่นี่
มันนั่งเข่ากับไพ่ลูกตัว
น้ำมันอีดีเนาะเฮ้ยพวก
อืม เนี่ย
ยกความมาแล้วค่ะ
จนเขาทิ้งไป
โอ้
แม่มันไม่อยู่กับแม่
มักเนาะ
อืม
มันมากเลยแม่
ละ
บามาขั้ว
อยากงูแสบๆแค่
ปีงูจะแสบ
ไปเอ้ยมือใจกับมัน งือไงเถาะมาหา
แบบไร
บาก็มามาทำนึงว่ะ
ปีงูพี่น้อง
ไม่เคยกินปิ่งหนูเลย
บ้านอยู่เจ็ดกินหอมไม้แห้งมันอะ มือเลยขี้แล้วมาเขาลักเอาไปสามหลังคน
แกงเฮ็ด
เขาลักเขาไปหาลักเอาไปเลื่อนแบบคือ
หนึ่งเฮ็ดก่อน กินหนึ่งเฮ็ดแต่ก็สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย ทำได้ได้หนูบ่
สองโอ้
ไม่ใหญ่เอือบหนูให้พี่น้องหนูสองตัว
แบบนู้หายสบายดีพี่น้อง ก็เที่ยวก็มากู
หนูมาปี
ไอ้นู้ตอดคน
เมซีกับยิงไปหาเห็ดมาเนาะ
ไปหาเห็ดแม่คำแม่คำทิ้งไปหาเห็ดเถอะ กินเหนียว
ถ้ากินไม่อังนะ
กินเนี่ย
จะกินได้นะคอย ว่าคืออยากสมนั่น
ไปไป
ไว้เมื่อสร้างเท้าอันนี้
เมื่อคนเลือดเท้า
แม่ด
ถูกคนตีถูกเท้าในตี
ี แม่ดีไม่โซ่ นี่หรอ
ไป
ไปสิงานกันได้ กับเอื้อยทางจะมีกับว่านอนน้ำข่อย แม่งานเป็นข่าวข่อย
ไปเมื่อพี่น้องเอ้ย แดดมากค่ำแล้ว
เมื่อคนเลือดเท้า
อืม
ด้วยอีกอีซูซูเฮานี่ ไปสังไรกระดังอัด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 ดังบดดานเขาจื่อจนเขาบ่แนมบึง
แม่คือแม่
เขาจื่อเสียงรถเขาจะบ่แนมบึง
ไปไป
ไปทางยากกระแหง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ล้างเฮ็ดพี่น้อง มาแต่สมะล้างเฮ็ดมัน โอ้ย เฮ็ดปัว
ตัวนี้เป็นดอกเนาะ
วิญญาเพิ่นเอามาให้เอามาแต่สะโอเด้อมื้อนี้เฮ็ด
บ่ได้ซื้ออีกเพิ่นเอามานี่
ไปกินหนึ่งเฮ็ดมา อืมวิญญาเอามาให้ แต่เช้า เอาไว้ป่นพี่น้องบ่แกง ป่นเอาไว้
แกงมันมันบ่แซ่บมันบานหลาย
ป่นปี ปีป่น เฮ็ดออกลายปีนี้พี่น้องเลย นี่เขาก็มาขายบางหนึ่ง เมซีไปหายังบ่ทันได้มาพอ
เอาแล้วไปบ่
เออมาหาแล้วก็ได้มาก็ไปอีกไปหาเห็ดปวก
ได้บ่หลายบ่เฮ็ดบ่
ยังบ่ทันได้มา ประเทศอันนั้นได้ทราบหนึ่งหนึ่ง ได้หัวหนึ่ง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดขายเฮ็ดดินเฮ็ดปัวก็ได้
เฮ็ดตะกูทันมีเนาะ
มาสโรงก็มากินหนึ่งเฮ็ดอยู่ต่างหลังพี่น้องเลย ไปงานสองงาน แต่บ่ได้ถ่ายหรอก มันมีเสียงเพลงก็เลยบ่ได้ถ่าย ถ่ายน้อยๆนึง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ น้องมี่กับอันนี้ เออ น้องมี่ก็ให้น้ำซอยแม่ เออ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสมัคร บ่เกินบ่เกิน จะได้กับฝากพี่น้อง เบิ่งกดดันให้เด้อ เด้อ
กดดัน
เว้าเป็นดอก ลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ
ฝาก ติดตามด้วยพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะ